ข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องรู้และต้องดูครับเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันต่อนะครับจากเหตุการณ์ความวุ่นวายแนวชายแดนใกล้ๆบ้านหนองจานที่สระแก้วอ่ะผู้ชายคนนี้มาหลายครั้งมาก
ค่ะ ค่ะ
ผมเป๋ๆปัดปาดว่ากันว่าเป็นทรงนกคุมลีเนี่ยนะฮะ
เออ
ล่าสุดเหมือนว่าได้บ้านใหม่หรือเปล่านี่เป็นรางวัลตอบแทนของหน่วยกล้าตายเหรอครับ
នេះថ្ងៃនេះថ្ងៃទីដប់ខែប្រាំបីឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃប្រាំបានមកចាក់ដីថ្ងៃដល់ដែរបរៈបរោះដំបងជ្រុងហ៎បាទហ្នឹងហើយមានកិត្តិយសណាស់បានចាក់ដីនេះមានចំណេញអីទេចេះជួយគ្នាទៅដីក៏វាសើមទៀតហើយមេឃក៏រោភ្លៀងទៀតនេះចាំមានអីទេបងប្អូនអើយខ្មែរតឡាញ់ខ្មែរយើងជួយគ្នាទៅគ្នានឹងក៏អត់បិទពិតនេះឥឡូវមេជាងឯងមកមើលការសាងសង់ផ្ទះ។
เหมือนเอาดินมาถมมาฮะเตรียมจะปรับที่ปรับทางจะสร้างบ้านหรือเปล่าเนี่ยฮะผู้ชายคนนี้คุ้นๆใช่ไหม
ค่ะ อืม อ๋อจำได้แล้วคนที่ยกเสาเอกมาอันใหญ่ๆมาตอนที่มีประเด็นตรงชายแดนนะนะ
อ่าถูกต้อง เออเป็นไปได้สงสัยเอาเสาเอกที่จะสร้างบ้านใหม่เนี่ย
เออตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
เอาไปป่วนแถวๆแนวชายแดนหรือเปล่าผู้ชายคนนี้ครับชายชาวกัมพูชาสั่นสะท้านเจ้าหน้าที่ทหารไทยฮะถือท่อนไม้ เนี่ยไปโวยวายบริเวณชายแดนใกล้บ้านหนองจานนะครับ ทรงผมนกคุมลีนี้นะฮะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ครับและหลังจากที่เขานำชาวบ้านไปประทะไปยั่วยุทหารแล้วในฝั่งกัมพูชาก็มีการยกย่องเห็นว่ามีเงินทองไหลมาเทมาภาพฝั่งซ้ายตอนครั้งแรกเลยครับนี่เห็นไหม
นี่ไง
ไม้เบ้อเริ่มเทิมเหมือนเสาเอกอ่ะและหลังจากนั้นชีวิตเปลี่ยน
แล้ว แต่งตัวมอมๆด้วยนะวันนั้นน่ะเห็นบ้าเสื้อยืดแขนยาวแล้วเลอะอ่ะ
ถูกต้อง ถัดมาก็มีเสื้อผ้าลายคล้ายๆกับแบรนด์ดังใส่แต่ไม่รู้แท้หรือปลอมนะฮะหลังจากนั้นก็มีการเนี่ยปรับที่ปรับทางเหมือนชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยอ่ะนี่คือรางวัลตอบแทนในฝั่งกัมพูชาที่มอบให้กับผู้ชายคนนี้หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าแค่เขาคนเดียวไหมหรือว่ามีใครคนอื่นที่ได้แบบเขาบ้างไหมที่ไปป่วนอยู่บริเวณชายแดนนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะจากชายแดนตรงกัมพูชา
มาดูชายแดนไทยกัมพูชากันต่อครับแล้วไปดูชีวิตของทหารกัมพูชากันหน่อยช่วงนี้ฝนตกหนักเฉอะแฉะหลายจุดครับ
ใช่
และสภาพถนนเมื่อเป็นแบบนี้ทหารเขาจะไปต่อกันยังไงครับเนี่ย
អត់ទេបងប្អូនជួយមើលនេះមើលម៉ូតូហ៎មានសប្បុរសធម៌ណាសុំមួយគ្រឿងមកសម្រាប់ដឹកស្បៀងដឹកអីនេះនេះផ្លូវ
คุณคิงเขากำลังจูงอะไรไปอยู่นะคะ
เดี๋ยวนะ สภาพเหมือนมอเตอร์ไซค์หรือเป็นจักรยานที่กำลังจะแปลงร่างเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่แน่ใจและ
คือมันดูเป็นเศษชิ้นส่วนไปแล้วนะนั่นน่ะ
เออเหมือนเอามาประกอบกันผสมผสมกันแล้วคุณช่วยบอกหน่อยว่านั่นคือถนนใช่ไหมหรือยังไงฮะ
โอ้โหมันเป็นแบบเป็นเลนเป็นโคลนมันเละไปหมดเลยอะค่ะคุณผู้ชมเขากำลังจะไปที่ฐานทหารของเขาเออเข้าใจแล้วความลำบาก มันต้องลำบากมากจริงนะคลิปนี้ค่ะทหารกัมพูชามาโพสต์ไว้ตอนที่เขาต้องขึ้นไปประจำการที่ฐานทหารแต่ทางขึ้นเขาเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมมันกันดารเหลือเกินค่ะมันเป็นดินโคลนแล้วเข้าไปในป่าน้ำมันก็เฉอะแฉะมันลูกรังโอ้โหเดินทีนี่เท้าจมเท้าจมนะแล้วต้องเข็นมอไซค์เรียกมอไซค์ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจทุลักทุเลมากๆค่ะ ส่วนอีกคลิปหนึ่ง ทหารกัมพูชาเขาบอกว่านี่คือสภาพเส้นทางเข้าฐานของพวกเรา
โอ้โห
หากพี่น้องกัมพูชาอยากจะช่วยค่าน้ำมันให้กับทหารผู้กล้าเชิญบริจาคได้ตาม คิว อาร์ Code ถือว่าได้ช่วยชาติของเราคือเขาจะมาแนวนี้หมดเลยนะมี
ขอคิวอาร์ Code ขอเงิน
คิว อาร์ Code แปะ แล้วก็เอออ่ะใครจะบริจาคข้าวสารบริจาคกาแฟบริจาคไป คุณผู้ชมคะเพจ Army Military Force เนี่ยโพสต์คลิปทหารกัมพูชาที่ช่วยเข็นมอเตอร์ไซค์ฝ่าน้ำท่วมถนนดินโคลนโห นี่คือดูดิดึงขึ้นมาจะไม่ขึ้นเลยอ่ะมันเหมือนกับมันโดนเลนข้างล่างมันดูดดูดลงไปด้วยนะเนี่ยดันเท่าไหร่ก็ดันไม่ได้ยกก็ยกไม่ขึ้นไม่ขึ้นดูหน่อยค่ะ
อ๋อ เออ
ផ្លូវនេះពិបាកជិះចុយតម្រាយអញក្តៅព្រឹកមកខ្ញុំនេះជិះឌូប្រកាត់មកកន្លែងហ្នឹងអញក្តៅណាស់ផ្លូវហ្នឹងផ្លូវនេះ ពិបាកជិះ
เนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะ
ចុយ តម្រាយអញ
กว่าจะยกได้ก็ยังยกไม่ได้อยู่ดี
ព្រឹកមក ខ្ញុំនេះ ជិះឌូ ប្រកាត់ មកកន្លែង ហ្នឹង
นอกจากนั้นค่ะมีคลิปที่ทหารกัมพูชาเขาขับรถเกรดดินอะรถแทรกเตอร์อะผ่านเส้นทางที่มันโอ้โหเละตุ้มเป๊ะ เนี่ยค่ะมันเป็นถนนดินลูกรังแดงๆแฉะๆแบบนี้คงจะเข้าฐานทหารแหละ ก็คงจะเอามาปรับหน้าดินเพื่อทำทางละมั้ง
อืม
ให้ทางเข้าไปฐานทหารเนี่ยได้สะดวกขึ้นไม่นั้นทหารแต่ละนายก็ต้องเป็นสภาพแบบที่เราเห็นนั่นแหละค่ะโอ้โหขี่ไปแบบทุลักทุเลจูงไปแบบทุลักทุเลนะคะ
เห็นสภาพถนนหนทางว่าลำบากแล้วมาดูสภาพการฝึกของทหารกัมพูชากันหน่อยดีไหมฮะ
ค่ะ
ว่าเขาฝึกกันเนี่ย
សប្បាយដល់លោក
พร้อมแค่ไหน
លោក
น่ายำเกรงแค่ไหนดูคลิปนี้ครับ
សប្បាយដល់អើហើយទៅកូនហើយទៅសប្បាយសប្បាយដល់លោកប៉ាលោកប៉ាសប្បាយចិត្តខ្លាំងដល់លោកប៉ាសប្បាយដល់អើហើយទៅកូនហើយទៅសប្បាយដល់លោកប៉ាអើយលោកប៉ាមើលទៅកូនក្មេងកូនលោកប៉ាហើយសប្បាយដល់លោកប៉ាហើយទឹកតកូនហើយទៅសប្បាយដល់លោកប៉ាប៉ាហើយសប្បាយអើយអើយមើលក្មេងកូនឡើងសែហើយអើយអើយ
ขออภัยคุณผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะเหนื่อยกับการฝึกของทหารหรือเหนื่อยกับคนที่พากย์คลิปนี้ก่อนดี
เออ แล้วดูสิ
คือเสียงดูจะขาดใจนะฮะ
ใช่แล้วแล้วดูที่ฝึกซ้อมอยู่นั้นก็จะขาดใจเหมือนกันไหมคะ
ถูก
ความพร้อมเพรียงที่หนึ่งเลยค่ะหนึ่งเต็มสิบอะ
ยังไม่หมดฮะมีอีกอีกคลิปหนึ่งอ้าวฝึกท่าเดินยุทธวิธีพร้อมกับส่งเสียงเพื่อจะข่มขวัญข้าศึกศัตรูอริราชลองดูฮะ
ดูดิ ไหน ว่า กลัวจังเลย
เอ้ยเขาข่มข่มขวัญด้วยเสียงอะไรนะ
กลับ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 
หรือเป็นการลงโทษหรือเปล่าไม่น่าใช่การฝึกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันฮะทหารไทยจะขวัญเสียไหมล่ะครับเนี่ยโอ้โหอ้าว
หรอ
นี่คือท่าฝึกต่างๆคลิปต่างๆ
เดินเป็ดเหรอ โห
คุณครับ ทหารกัมพูชาฝึกแบบนี้
เออ
ทหารไทยคุณผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมฮะ
เออ
การฝึกของทหารไทยโอ้โหดูเข้มขลังมากเลยอ่ะ
คือที่เราเอามาให้ดูนะสองวันติดแล้วนะเมื่อวานผีกองกอยใช่ปะกระโดดดึงดึงดึงแล้วก็มีแบบสไลเดอร์ลงมาที่แบบพ้นร่มอ่ะวันนี้มาให้ดูฝึกทหารเป็ดแบบนี้นะคะ
อ่าอ่า ใช่
เอาคุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาก็ข้องใจเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ก็เกาะติดสถานการณ์เอาก็ดูเรื่องห้าข้อตกลง จี บี ซี ใช่ไหมแต่เอ๊ะ พอพูดถึงทำไม ข้อตกลง จี บี ซี กับสิ่งที่ทหารกัมพูชาทำเขายังระดมพลขุดคูเลตนะนั่นน่ะ คุณผู้ชมดูกันหน่อยค่ะเขาเสริมบังเกอร์ขุดคูเลตแบบนี้เอ๊ะเพื่ออะไรนะคะ
បងប្អូនក៏ផ្លេចផ្ញើសមឲ្យបងបងយើងហូបផង ខ្ញុំថាជីកយល់តែមិនទៅបាយសួរបាន មិនទៅវត្តគេទេនេះឲ្យបងនេះគាត់ធ្វើកម្លាំងសំសំអីសំជ្រូក
เขาคิดถึงพ่อแม่ที่รอพวกเขากลับบ้านเขาก็เลยต้องสู้ขุดคูเลตแบบนี้ค่ะลึกสักสองเมตรได้ กว้างสองเมตรยาวหกเมตรแล้วดูสิขอบหลุมเห็นกระสอบดำๆนั้นไหมใส่ดินวางกองเอาไว้จะทำบังเกอร์นั่นแหละแล้วก็มีกระท่อมอยู่แถวๆนั้นด้วยนู่นข้างหลังอะค่ะน่าจะเป็นฐานที่ตั้งของทหารกลุ่มนี้นะคะซึ่งเขาก็เนื้อหาที่เขาพูดเมื่อกี้เนี้ยต้องมาขุดหลุมแบบนี้เขาคิดถึงพ่อแม่ ยอมเหนื่อยเพื่อรอลูกๆกลับบ้านดังนั้นขอสู้เพื่อพ่อแม่ แล้วทหารก็หัวเราะกันนะคะ ยังไม่หมดค่ะยังมีคลิปที่ทหารกัมพูชาใส่เสื้อลายพรางแขนยาว เนี่ย ทับเสื้อยืดใส่กางเกงขายาวใส่ถุงมือใส่หมวกคือแต่งตัวมิดชิดเลย เร่งขุดคูเลตเพื่อนๆก็ให้กำลังใจค่ะ อีกคลิปหนึ่งเนี่ยทหารกัมพูชา ใส่ขาสั้น
อืม
อ่าแล้วช่วยกันยกกระสอบ เอาบังเกอร์ที่ใส่ดินเอ่อเอากระสอบไปทำบังเกอร์แล้วใส่ดินอยู่นั่นนะคะส่งไปให้ในคูเลตแต่ละจุดคุณผู้ชมคะคลิปชุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยทางเพจ Army Military Force เขาเอามาแชร์เออรอบนี้เขาบอกวันที่แล้วนะเขาบอกว่าเย็นเมื่อวานทหารกัมพูชาเนี่ยเร่งขุดคูเลตเสริมบังเกอร์คนที่ได้ดูคลิปก็เลยแบบอ้าวแล้วผลการประชุม
ฮะ
จี บี ซี ก็ออกมาเมื่อวานแล้วไงก็บรรลุข้อตกลงแล้วไงทำไมทหารบางหน่วยนี่กำลังทำอะไรอยู่หรอแล้วก็มีคลิปที่ทหารกัมพูชาถ่ายเอาไว้ตรงบริเวณฐานทหารเก่าตามแนวชายแดนนะคะเขาขุดเป็นหลุมใหญ่ๆตรงจุดนั้นน่ะมันเป็นทั้งโคลนเป็นทั้งน้ำขังสภาพดูดิมันเละมากเลยคุณผู้ชม
ស្រួលខ្លះមែនទេ
แล้วก็เป็นเพลงประกอบ คุ้นไหม เป็นเพลง หนังขุนศึกไหม ใช่ไหมเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับสงครามระหว่างสยามกับมอญไม่รู้ว่าทหารเหล่านี้ขุดหลุมไว้ทำอะไรแต่ก็ดูทรงแล้วเดาไม่น่าจะยากค่ะเพราะว่าก็คล้ายๆกันนั่นแหละน่าจะทำบังเกอร์ เออมันก็ได้เห็นเขาเตรียมการเตรียมแผนอะไรเยอะนะ
นี่คือความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชานะฮะ
ค่ะ